คำว่าเฉียน เฉียน คำนี้มีความหมายแปลว่า หน้า ด้านหน้า ก่อน ที่แล้ว และคลิปนี้จะพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ สามารถใช้คำว่าเฉียน โดยใช้ช่วงระยะเวลามานำหน้าคำว่าเฉียนนะคะ ตัวอย่างเช่น三年前三年前三年前มีความหมายแปลว่า3ปีก่อน 3 ปีที่แล้ว六天前六天前 6วันก่อน 6 วันที่แล้ว五小时前五小时前五小时前 5ชั่วโมงที่แล้ว แต่หากเราต้องการพูดคำว่าเมื่อก่อนโดยที่ไม่ระบุเวลานะคะ เราสามารถใช้คำนี้ค่ะ以前以前คำนี้มีความหมายแปลว่าเมื่อก่อน มาก่อน ที่แล้ว อดีต ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่า以前ที่มักจะเจอบ่อยๆ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้เลยค่ะ我以前很胖。我以前很胖。我以前很胖。เมื่อก่อนฉันอ้วนมาก คำว่า胖แปลว่าอ้วน很胖อ้วนมาก我以前很胖เมื่อก่อนฉันอ้วนมาก คำว่า以前หมายถึงเมื่อก่อนนะคะ หมายถึงสิ่งที่เคยเป็น สิ่งที่สื่อในประโยคนี้ก็คือ เมื่อก่อนอ้วนมาก ตอนนี้ไม่อ้วนเหมือนเมื่อก่อน อาจจะไม่ได้ผอมลงค่ะ แต่ว่าก็ไม่อ้วนเท่าเมื่อก่อนนั่นเองค่ะ我以前不喜欢吃蔬菜。我以前不喜欢吃蔬菜。我以前不喜欢吃蔬菜。เมื่อก่อนฉันไม่ชอบกินผัก ความหมายที่สื่อในประโยคนี้ก็คือ ตอนนี้ชอบกินผักแล้ว หรือว่าอย่างน้อยก็ชอบกินมากกว่าเมื่อก่อนนั่นเองค่ะ以前我以为他很害羞。
以前我以为他很害羞。以前我以为他很害羞。เมื่อก่อนฉันนึกว่าเขาขี้อายมาก คำว่า以为แปลว่า นึกว่า คิดว่า ใช้ในสิ่งที่เราคิดนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้น และคำว่า害羞害羞แปลว่าอาย ขี้อาย以前เมื่อก่อน我以为ฉันคิดว่า他很害羞เขาขี้อายมาก ซึ่งความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขี้อายนั่นเองค่ะ以前他当过歌手。以前他当过歌手。以前他当过歌手。เมื่อก่อนเขาเคยเป็นนักร้อง คำว่าตั้งแปลว่าเป็น ทำอาชีพเป็น คำนี้มักใช้เกี่ยวกับอาชีพนะคะ คำว่ากั่วแปลว่าเคย ตั้งกั่วจึงแปลว่าเคยเป็น และคำว่าเกื้อโฉเกื้อโฉแปลว่านักร้อง你以前听过这个故事吗？你以前听过这个故事吗？你以前听过这个故事吗？เธอเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหม คำว่า以前ในประโยคนี้มีความหมายแปลว่ามาก่อน ใช้กับคำกริยาที่เคยทำมาก่อน ซึ่งในประโยคนี้ก็คือคำว่าทิ้ง ทิ้ง ทิ้งกัวเคยได้ยิน และคำว่า故事故事แปลว่าเรื่อง เรื่องราว这个故事เรื่องนี้你以前听过这个故事吗？เธอเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหม我们以前见过吧？我们以前见过吧？我们以前见过吧？พวกเราเคยเจอกันมาก่อนไหม他是我以前的同学。他是我以前的同学。他是我以前的同学。เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าของฉัน หรือจะแปลว่าเขาเป็นอดีตเพื่อนร่วมชั้นของฉันก็ได้นะคะ คำว่า同学แปลว่าเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมห้อง以前的同学ก็คือเพื่อนร่วมชั้นในอดีต เพื่อนร่วมชั้นในสมัยที่เคยเป็นนักเรียนนั่นเองค่ะ 以前的男朋友以前的男朋友以前的男朋友อดีตแฟน แฟนเก่า คำว่า男朋友แปลว่าแฟนผู้ชายนะคะ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยและพูดให้เป็นธรรมชาตินะคะ以前的男朋友ก็คือแปลว่าอดีตแฟน หรือว่าแฟนเก่านั่นเองค่ะ